สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการ สนุกสนานนิทานไทย ดำเนินรายการโดยลุงสอน ออนซอนสบึกกึ๋ย แล้วก็เจ้าหน้าที่เทคนิคของเรา นายค้อง เด็กชายพระพิจิตรมีสุข วันนี้ฝนตกพี่น้อง มันหนาวเยือกพิกล ก็เลยนึกว่า อยากจะเล่าเรื่องผีให้ฟังกัน น่ากลัว <laughs> นะ เอ๊ะ ไหนบอกสนุกสนานนิทานไทยไงลุงสอน ทำไมจะเล่าเรื่องผีแต่ล่ะ มีคนว่างั้น ใครว่า ก็ลุงสอนนี่แหละว่าตัวเองอ่ะก็ต้องเล่าให้มันสนุกใช่ไหมเอาเรื่องผีที่มันสนุกสนุกมาอ้าวมันมีอะไรสนุกมากสนุกหรือไม่สนุกก็ไม่รู้ละลุงสอนหามานะฟังมาเมื่อตอนเด็กๆเนี่ย นะ ฟังแล้วชอบเอามาเผื่อแผ่กันฟังนะครับนะ เรื่องแรก ผีกินไส้ตาย้อย <laughs> ตาย้อยเนี่ยเป็นใคร เรื่องนี้แม่แก่เล่าให้ฟัง แม่แก่ของลุงสอนนี่ นะแม่แก่ก็คือยายนะพี่น้องนะ แม่แก่นี่ชื่อว่ายายแวว จันดำ ชื่อเดิม ก็ยายแววแต่นามสกุลเดิมนะพุ่มเทียน เขาเป็นลูกตาฉำ พอมาได้ครับพอแก่เลื่อนก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นจันดำ นี่ตาฉำนี่เขาเป็นสัปเหร่อ เขาเป็นผู้เรืองวิชาอาคม ถึงขนาดว่า แม่แก่เล่าให้ฟังว่าตาฉำนี่ เคย ลงไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านยังไงก็ไม่รู้นะครับนะก็มีเพราะว่ามีคนไปท้าพนันว่า ตาฉำนี่เขามีวิชาจริงหรือไม่จริงว่างั้นนะ เผอิญนะอีระหว่างที่คนเขานินทากันอยู่นั้นตาฉำก็เกิดได้ยินขึ้นมานะตาฉำก็ว่าเอ้า พวกมึงไปเอากระทู้มา คนละแบกคนละแบก7 แบก กูจะลองวิชากระทู้7 แบกให้มึงดูว่างั้น ตาฉำว่างั้นว่าแล้วก็ ลงไปอยู่ใน บ่อน้ำแห้งบ่อนึงนะครับนะเอ้า พวกมึง ขว้างไม้กระทู้พี่น้องรู้จักไม้กระทู้ไหม นะกระทู้ก็คือไม้แหลมๆเหลาไว้สำหรับเอาไปทำพวกข้างถั่วอะไรงั้นน่ะไม้ไผ่เหลาให้มันแหลมข้างนึงไว้สำหรับปักดินนะครับนะแล้วก็ปักสลับกันไปสลับกันมานะเขาเรียกว่าไม้กระทู้นะครับเอาไว้สำหรับหาบโน่นหาบนี่ก็ได้นะทีนี้ตาสำก็ลงไปอยู่ในบ่อเอ้าพวกมึงว่างั้นนะ ขว้างให้โดนกูนะ พุ่งมาลงมาเลยพุ่งมาหมด7แบกกันแน่นะมึงขว้างให้โดนกูพุ่งมาให้โดนกูว่างั้นนะในบ่อกว้างๆสัก ประมาณไม่เกิน2เมตรเนาะบ่อน้ำเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยนะเมตรครึ่งเท่านั้นแหละอย่างเก่งนะครับนะลึกประมาณ2เมตร3เมตร4เมตรว่าไปนะแล้วแต่ความลึกเจอน้ำเร็วก็ไม่ลึกเจอน้ำช้าก็ลึกหน่อยนะบางทีก็ขุดกัน6วา8วาก็มีนะครับนะ ทีนี้ก็ตาสามก็ลงไปอยู่ในบ่อแล้วก็ให้พวกที่ว่าแกเนี่ยขว้างไม้กระทู้นะก็ระดมขว้างกันใหญ่ อีที่แรกยังไม่ขว้างบอกอ้ายแต่แกตายขึ้นมาแกอย่ามาโทษข้านะตาสามว่างั้นนะ เอาเฮ้นะ เอาอีแววเป็นพยาน นะกูไม่เอาโทษพวกมันมึงอย่าไปเอาโทษมันนะว่างั้นสั่งลูกเลยนะ นี่ก็พวกนั้นก็เอาเลยสินะอยากจะลองของอยู่แล้วอ่ะนะครับนะก็ขว้างกระทู้ลงไปพิ้ว พิ้ว พิ้วนะพุ่งลงไปใส่ตาสำที่อยู่ก้นบ่อนั่นนะจนหมด7แบกตาสำยืนเฉยๆนะไม่ขยับตัวเลยไอ้กระทู้นั่นนะไม้กระทู้ตั้ง7แบกนะเราก็ไม่รู้ระแบกมาสักกี่อันนะเนาะมานะก็ไปตัดมาคนละกี่อันกี่อันก็ไม่รู้ละนะครับนะก็คงไม่ถึง7แบกหรอกนะครับลำพังว่าคนอยู่ในบ่อเนี่ยมันจะหลบไปได้สักเท่าไหร่แต่แม่แก่บอกว่าโอ้ยหงอมมึงนะ ไม่ลบเลยยืนอยู่ก็ทีว่างั้นแม่แก่เล่าให้ฟังไอ้น้อยคนตะกอนนี่เขาถือจริงถือจังวิชาอาคมเนี่ยเขาก็ดีจริงว่างั้น แม่แก่จะโมหรือเปล่าก็ไม่รู้ละอันนี้แม่แก่เล่าให้ฟังอันนี้เขาเรียกว่าคาถากระทู้7แบกก็ปรากฏว่า ไม้กระทู้ที่ขว้างลงไปจนเต็มบ่อนั่นน่ะนะไม่โดนตะฉำเลยแม้แต่อันเดียวนี่ เขาเรียกว่าคาถากระทู้7แบกที่นี่ก็เป็นผู้เรืองวิทยาคมนะครับนะก็ได้รับการ ยกย่องนะให้มีบรรดาศักดิ์นะเป็นสัปเหร่อประจำตำบล <laughs> สัปเหร่อนี่ก็เป็นบรรดาศักดิ์นะครับเนาะ <laughs> บรรดาศักดิ์ในตำบลนะก็ทำหน้าที่นะแล้ววิชาอาคมนั่นก็ถ่ายทอดลงมาถึงลูกถึงหลานนะครับนะทุกวันนี้นี่คนที่ได้ไว้นะครับก็มี ทิดนุ่มเนี่ยก็ได้ไปจากตาย้อยบ้างนะครับนะแล้วก็มี น้านะครับนะลูกตาย้อยนี่แหละนะได้ไปคนนึงนะครับก็ไม่รู้ว่าร่ำเรียนอะไรกันมั่งก็เคยนะครับนะผมนี่ในฐานะเป็นหลานนะก็ไปขอเรียนก็ตาตา สอนให้มั่งที่นะคาถาอาคมน่ะตาย้อยบอกว่ามึงจะเรียนไปทำไมว่างั้นมึงเรียนหนังสือมึงไปเหอะอ้าวอดเลยสิครับนะก็เป็นอันว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ร่ำได้เรียนคาถาอะไรก็แต่ย้อยแม้แต่บทเดียวนะครับนะแต่ย้อยตายไปแล้วไม่ต้องตามไปเรียนละ ทีนี้ ตาสำถ่ายทอดให้ตาย้อยนี่เมื่อตอนเด็กๆนี่ตาย้อยเนี่ยเขาว่าจอมสนเหมือนกันนะไม่แก่เล่าให้ฟังนะครับนะทีนี้ตาย้อยเนี่ยเป็นลูกคนรอง ไม่ใช่คนรองเป็นลูกรองสุดท้ายเนาะเป็นพี่ยายสุดทุกวันนี้ พี่น้อง ตระกูลนี่เหลือยายสุดคนเดียวนะครับนะยังไม่ตายนะ80กว่าแล้วนะ <laughs> เล่าเรื่องจริงเลยเนี่ยนะตาย้อยนี่ไม่แก่ว่าตาสามนะให้มีหน้าที่เลี้ยงควาย ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง หน้าฝนอย่างนี้แหละ ทีนี้ก็ตอนควายเข้าคอก ปรากฏว่า นับไปนับมา ควายหายไปตัวหนึ่ง ก็กลัวพ่อตีก็กลัวตาสำนั่นแหละตีนะครับนะฮะแต่ย้อยก็หนีเลยทีเนี้ยพอตอนควายเข้าคอกเสร็จนะพ่อกับพวกแม่แล้วก็พี่น้องกำลังจะกลับมาจากนา กูไม่อยู่รอไม้แล้วว่างั้นนะแต่ย้อยอะเด็กๆนะอายุสัก 8-9 ขวบ ประมาณ10 ขวบ11 ขวบประมาณนี้แหละนะครับนะก็ไม่แก่ก็จำอายุไม่ได้ว่าประมาณนี้แหละประมาณบอกมึงนี่แหละว่างั้นนะสมัยเล่าให้ฟังนะก็สมัยนั้นผมก็ประมาณสักอยู่ประถมปลายนะ10 ขวบ11 ขวบประมาณนี้แหละนะก็จำมาเนาะมาเล่าสู่กันฟัง กูไม่อยู่แล้วว่างั้นเองแต่ย้อยอ่ะหนีไปเลยนะ นี่พอตาสามกลับมาพวกพี่ๆกลับมาพวกไม่แก่เนี่ยกลับมาจากทำไร่ไถนาก็มาถึงบ้าน ไอ้ย้อยมันหายไปไหนทำไมมันไม่ติดฟืนติดไฟอ้าวข้าวปลาก็ไม่หุงไว้ให้กินเอ๊ะมันหายไปไหนของมันว่างั้นเนาะ ทีนี้ก็ ดูโน่นควายก็เข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะไอ้เจ้าตัวมันไปเที่ยวเล่นที่ไหนมืดค่ำแล้วไม่กลับบ้านว่างั้นตาสามก็บ่นบ่นไปบ่นมาก็เดินดูหาตรงโน้นหาตรงนี้ไม่เจอก็ไปดูที่คอกควายก็ปรากฏว่าเอ๊ะนับไปนับมานะ ควายมันหายไปตัวหนึ่งชัดชัดช้าไอ้นี่นะนี่มันคงทำควายหายละสินะมันถึงได้ หนีซ่อนหน้าไปเนี่ย ลายนักน้ำมึงว่างั้นเหรอในที่สุดก็ตาสามก็ ไปไล่ ไม่ใช่ไปไล่เขาเรียกว่าอะไรไปตามหาควายนะ ก็ชวนเพื่อนบ้านเผื่อว่าขโมยขโจรจะลักไปก็ปรากฏว่าควายมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับนะมันก็อยู่ตรงทุ่งที่เอาไปเลี้ยงนั่นแหละมันหลงอยู่ตัวเดียวมันไม่ตามฝูงมานะเขาก็ไปตามควายกลับมาได้ทีนี้ <laughs> ตามควายกลับมาได้แล้วไอ้คนเลี้ยงควายนี่ที่ยังไม่มาทำไงล่ะทีเนี้ยนะก็ ไปเที่ยวตามหาตรงโน้นตามหาบ้านญาติก็ไม่เจอตาม วัดก็ไม่เจอ ถามหลวงพ่อหลวงพี่นะตามวัดก็ว่า ก็เห็นมันแวบๆนะโยมว่างั้นนะหลังจากที่หาตามบ้านทั่วแล้วไม่เจอก็ไปหาในวัดนะพระก็ว่าคงจะเห็นมันแวบๆแถวป่าช้านั่นนะโยมมันจะเดินเข้าไปหรือมืดค่ำป่านนี้มันไม่กลัวผีหลอกหรืออุดป่าช้าสมัยก่อนน่ากลัวไม่แก่บอกว่ามันเป็นต้นไม้สูงใหญ่นะครับนะทุกวันนี้ก็ทำเป็นโรงเรียนบ้านนายอินนั่นนะ แล้วก็เป็นป่าหวายนะป่าหวายป่าไม้เป็นซุ้มเป็นเซิงนะโอ้ยรก แล้วก็ผีสมัยก่อนไม่ใช่ผีเผานะพี่น้องผีฝังหลุมศพเต็มไปหมดนะกลางค่ำกลางคืนนกแสกนกกระแมวก็ให้แควกควากแควกควากหมดละนะครับนะทีนี้ก็ไปนะ ไอ้ย้อยมันไม่กลัวผีหรอกแต่สามว่างั้นเนาะกูลองไปดูในป่าช้าสิเผื่อมันจะไปหมอบไปซ่อนอยู่ในนั้นว่างั้นนะ ก็เข้าไปก็ไปเจอแต่ย้อยจริงๆนอนซ่อนอยู่ข้างหลุมศพนะพอได้ยินเสียงตาสามมาก็ยิ่งหมอบใหญ่นะตาสามก็บอกมึงออกมานะไอ้ย้อยนะกูรู้มึงอยู่ในนี้นะมึงออกมาว่างั้นมึงไม่ออกมากูจะตีมึงว่างั้นเอง นะแต่ย้อยก็ มึงออกมาเหอะ ไม่ออกไงก็ไม่ออก เงียบกิ๊บ เอ้ากูไม่ตีมึงก็ได้ควายตามเจอแล้วมึงออกมาว่างั้นกูไม่ตีมึงแล้วว่างั้น แต่ย้อยถึงได้ยอมออกมานะแต่สามก็รักษาสัญญานะครับนะไม่ตี พากลับบ้านนะปรากฏว่ากินข้าวกินปลาเข้าที่หลับที่นอนเรียบร้อย ไม่ทันสักเท่าไหร่หรอกครับนะคลาง จับไข้จับสันหนาวคลาง ว่ากันนะ แต่จำก็ลุกขึ้นมาดูอีกเขาสังเกตอาการแล้วนะมันไม่ใช่เป็นไข้ธรรมดานะตามันขวางว่างั้นเนาะ มึงเป็นอะไรไอ้ย้อยว่างั้นนะ กูไม่ใช่ไอ้ย้อยว่างั้นนะ เอ้า แล้วมึงเป็นใครว่างั้นเนาะแต่สามแกก็สำทับลงไป กูเป็นผี อีอะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับนะแม่แก่เล่าให้ฟังอู้หลายปีแล้วอีอะไรก็ไม่รู้นะกูเป็นผีอีมึงงงนะอีสมมติว่าชื่ออีนวลก็แล้วกันเนาะกูเป็นผีอีนวล สมมตินะเอ้าแล้วมึงมาฆ่าไอ้ย้อยทำไมแต่สามว่างั้น ไอ้ย้อยมันไปนอนทับหลุมศพกูมันเหยียบกู กูจะต้อง ลงโทษมัน มึงออกไปได้นี่นะอีนวลว่างั้นนะแต่สามว่างั้นมึงไม่ออกแล้วมึงเจอกูแน่ว่างั้นนะมึงจะทำอะไรกูไอ้สาม มึงจะทำอะไรกูได้ ผีก็ขู่อยู่งั้นเอง อ้าวมึงลองดูได้อะ มึงไม่รู้จักไอ้สามซะแล้วว่างั้นเองว่าแล้วแต่สามก็ทำน้ำมนต์เข้าเนาะ มาเสกเข้าไปนะครับนะเราก็ไม่รู้ว่าบทอะไรละนะน้ำมนต์ตะสามเขานี่นะ สาดโครมเขาให้นะอีผีก็ร้องโอ้ยโอ้ยไอ้สามมึงเอาน้ำมนต์มาสาดกูทำไม ยเองผีอ่ะ แต่ย้อยก็ไม่แต่ย้อยนี่แต่สามก็ไม่ฟังแล้วมึงจะออกไม่ออกอีนวลกูไม่ออกเองกูไม่ออกเหรอนะกูไม่ออกแล้วเอาวายมาเข้าที่เนี่ยนะหวดเขาควับควับ โอ้ฟัด ฟัดนะโอ้ยอินผีเนี่ยก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไม่ออกกูเจ็บแต่กูไม่ออก <laughs> ผีก็ท้าทายใหญ่นะมันต้องถึงที่สุดนะแต่ซ้ำก็เอามีดหมอมานะจก จิ้มลงหมดกระบาลเลยนะครับนะแต่เขาสับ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 ลงไปเงี้ยนะสับสับสับแล้วก็ว่าคาถาไปด้วยผีก็ดิ้นเราทีนี้จะออกก็ออกไปเลยกูออกแล้วไม่ทำแล้วกูออกแล้วเดี๋ยวมึงต้องออกไปได้มึงต้องโดนก่อนแต่ซ้ำก็สับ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 หัวนะเขาใช้มีดหมอสับมันเนาะอีผีก็คงเจ็บนะร้องโว้ยโว้ยโว้ยใหญ่เลย เดี๋ยว มึงจะออกได้ยังออกแล้วออกแล้วมึงจะเข้าอีกไหมกูไม่ทำแล้วกูไม่ทำแล้วผีว่างั้นนะแล้วมึงทำอะไรไอ้ย้อยไปมั้งว่างั้นนะ กูไม่ได้ทำอะไรกูแค่กินไส้มันไปนิดเดียวไส้มันขาดไป2 นิ้วว่างั้นนะ ว่ากินไส้แต่ย้อยขาดไปนิ้วนึงหรือ2 นิ้วนี่แหละนะครับนะกูกินไปนิดเดียวว่างั้นนะ มึงต่อให้มันเดี๋ยวนี้นะแต่ย้อยแต่สามสั่ง ก็จะสับสนใหญ่ นะ อีผีนี่ก็เงียบไปพัก นะแล้วก็บอกว่ากูต่อให้เรียบร้อยแล้วมึงให้กูออกไปสักทีนะกูต่อมึงต่อแน่แน่นะเอ้ยกูต่อแล้วนะเจ็บปวดทรมานเนาะโดนวิชาอาคมเข้านะครับนะก็ ผีก็ ออกไปนะครับนะแต่สามก็ยกมีดขึ้นนะผีก็ออกไปแต่ย้อยก็หงายหลังพึ่ง นะลุกขึ้นมาลุกลักลุกลักนะ พ่อ ข้าเป็นอะไรนี่นะ แต่เย็นนี่ข้าไปนอนในป่าช้าแล้วก็หมดสติไปไม่รู้ไปตอนไหนหรอกว่างั้นนะ มึงโดนผีนอนมันเข้าเองเที่ยวทะเลทลาไปนอนฮะ <laughs> นะ <laughs> ไม่แก่ก็เล่าอย่างนี้แล้วนะครับนะพี่น้องนะ อ่ะจบเรื่องผีกินไส้แต่ย้อยเนาะทุกวันนี้แต่ย้อยก็ตายไปแล้วนะครับนะอ่ะ80 กว่ามากันละเมื่อตายนะครับนะทีนี้เรื่องที่สอง อันนี้เรื่องเกิดขึ้น ก็ลุงสอนเองนี่แหละนะครับนะตัวลุงสอนเองนี่แหละนะ วันเป็นวันหยุดหน้าหนาว นะ หน้าหนาววันหนึ่งก็ไปนอนบ้านย่า ย่านี่อยู่บ้านเนินควง ลุงสอนนี่อยู่บ้านใต้ นะ ก็ไปนอนบ้านย่าตกเย็นมาก็มันเป็นวันหยุดนะเนาะโอ้ยเพื่อนฝูงเยอะแยะนะจะเป็นอนู นะขอญาตนะพี่น้องนะ เรียกชื่อกันตามบ้านนอกบ้านนอกเราเนาะก็มีไอดีดมีอีเจาะนี่มียีเด่น <laughs> มีอู้ไข่ตะไคร่เยอะแยะมากมายในอีเจ้า อะไรเงี้ยเนาะ ก็เล่น กันสักพักละนะครับนะทีนี้พอใกล้มืดนะชวนกันเล่นอะไรไม่เล่นเองทีเนี้ย นะไปชวนกันเล่นซ่อนหา เล่นซ่อนหากันก็แอดสะไพ จ้าแอดสะไพไอ้ซ้อนอะไรเงี้ยก็เล่นกันสนุกสนานไปนี่พอใกล้มืดพระยำคำตุมตุมมองมองตุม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 มองมองตุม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 มองมองตุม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 มองเองว่ะ ทีนี้ยายดวนก็ แม่เจาะนี่แหละเนี่ย ยายดวนเนี่ยเขาเป็นน้องย่าเป็นน้องสุดท้องนะครับนะเขาก็มีผัวนะเขาก็ชื่อว่าตาดวนเหมือนกันนะตาดวนก็เป็นผัวยายลำดวน ผัวก็ดวนเมียก็ดวนนะครับนะ <laughs> ชื่อลำดวนเหมือนกัน <laughs> ทีนี้ยายลำดวนทองคำนี่พอแต่งงานแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นนางลำดวนเอี่ยมสวัสดิ์นะก็เป็นเมียนายลำดวนเอี่ยมสวัสดิ์นะครับนะเขาก็ตะโกนหลอก เอ้ยพวกมึง มืดค่ำกันแล้วเลิกเล่นเข้าบ้าน มืดค่ำนึงไปเล่นหมอบเล่นซ่อนระวังผีลักซ่อนนะพวกมึง ฟังไหม พี่น้องนะจ้างมันก็ไม่ฟังไอ้ทโมนเหล่าเนี่ยนะมีลุงสอนนี่แหละเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับนะเล่นต่อเล่นต่อยิ่งมืดยิ่งดียิ่งหายากยิ่งสนุก <laughs> เล่นกันใหม่ก็จับตากันใหม่เอ๊กูบอกให้เลิกพวกมึงนี่ เสียงโวยโวยมาจากบนเรือนจ้างมันก็ไม่ฟังนะ กินข้าวกินปลาเลิกเล่นมากินข้าวกินปลากันแล้ว ไม่มีเสียงใครขานรับสนุกสนานยังซ่อนตัวกันยังแอดสะพายกันยังป๊อกกัน ยังเหี้ยวเหี้ยวกันแอดสะพายไอ้ดิดนะอีจอบวิ่งมาตุ๊ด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 ป๊อกกูป๊อกมึงเลยไอ้สอนมึงเป็นตาไอ้สอนก็นับต่อ1 2 3 4สัก2 ทุ่มเนี่ยละพี่น้องนะเล่นกันอยู่นะ ปรากฏว่าอีตาสุดท้ายเนี่ยออกมากันครบหมดแล้วนะครับนะออกมากันครบทุกผู้ทุกคนแล้ว หายไปคนหนึ่ง อีเจาะ <laughs> อีเจาะลูกตาดวนนั่นแหละยายดวนนั่นแหละนะครับนะหายไปคนเดียวเอง เอาไงล่ะทีเนี้ยก็ตามหากันนะเจาะ เจาะ กูยอมแล้ว มึงออกมาเถอะว่างั้นเนาะ อีเจาะเงียบไม่ออก เจาะเลิกเล่นแล้วนะออกมาเถอะ เจาะเงียบ วู้ เลิกแล้วกลับบ้านแล้วออกมานะต่างคนก็ต่างช่วยกันตะโกนเงียบเจาะเงียบ เจาะไม่ออก โวยวายกันแล้วทีเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยอีเจาะหายเฮ้ยเฮ้ยอีเจาะหายทำไงเอ้าทำไงเอ้า ไอ้ดีดก็ไปบอกแม่มันดอกพ่อมันเนาะ พอ เจาะหายไปไหนก็ไม่รู้เล่นสมอบกันเจาะหายนี่ ทีนี้ผู้ใหญ่ก็ลงมาหาเอาไฟ เขาเรียกว่าไฟฉายมั่งไฟส่องกบมั่งไฟหน้าเนาะมาเที่ยวสอดเที่ยวส่องตาม กองไม้มั่งตอมใต้รถมันมีรถเทรลเลอร์อีกคันนึงนะไอ้เทรลเลอร์สำหรับเอาไว้พ่วงกับรถไถนานะไอ้จะไว้ไปนานะพี่น้องนะจอดอยู่ใต้ถุนนั่นน่ะเหมือนกระแทะอย่างนั้นนะเหมือนเกวียนอย่างนั้นน่ะแต่เขาเรียกว่าเทรลเลอร์มา จอดอยู่ใต้ถุนก็ไปส่องดูเอาตามรถตามอะไรที่จอดตามกองไม้ตามเสาตาม สุมทุมพุ่มไม้เข้าคอกหมูยุงข้าวไม่รู้ละนะครับนะ เปิดกันส่องกันดูเปิดไฟละลำละเลืองไปหมดนะไฟฉายก็ส่องไฟฟ้าก็เปิดทุกอย่างทำกัน หากันอยู่ครึ่งค่อนชั่วโมงเป็นชั่วโมงไม่เจอ อีเจาะผีลักซ่อนซะแล้วเนาะโอ้ไม่ใช่ครับพวกผมเท่านั้นละที่หากันนะหลายคนนะพี่บ้านพี่น้องกันรวมๆเท่านั้นนะครับนะแต่ยายแต่เยยนะตา โกตาเกีย ตา อะไรล่ะตาเดียว โอ้มากันเยอะมาช่วยกันหาเต็มบ้านเต็มช่องกันไปหมดนะง่อมยนอยู่บนบ้านผีลักซ่อนนะทีพวกมึงฮะเล่นกันไม่เข้าเรื่องเข้าราวเล่นกันมืดมืดค่ำค่ำง่อมยนนะพ่อของยาเนี่ยพ่อของยายดวนนี่แหละนะครับนะง่อมก็ทวดนั่นแหละพี่น้องนะครับนะก็บ่นกันไปนะง่อมก็ว่า เดี๋ยว กูจะทำน้ำมนต์ก่อนว่างั้นนะง่อมก็ทำน้ำมนต์ นะแล้วก็เอาไปพรมทั่วบ้านสักพักหนึ่งนะ พอพรมน้ำมนต์เสร็จแล้วนะก็ไปฉายไปส่องดูใต้รถเทรลเลอร์ที่เดิมนะซึ่งจะไปส่องกันตั้งหลายรอบแล้วนะอีเจาะนอนหมอบกระแตอยู่ตรงนั้นร้องไห้ อยู่ตรงนั้นอีเจาะมึงทำไมมันหมอบอยู่ตรงนี้ เอ็งเจอแล้วเจอแล้วเอ็งพากันร้องนะครับนะก็เอาตัวอีเจาะออกมาเจาะก็ออกมาร้องไห้ฮู นะ เอาพากัน นะจับล้างเนื้อล้างตัวเปื้อนขี้ดินขี้ทรายเนาะเอาขึ้นบ้านพี่น้องนะซักไซไล่เลียงกันเจาะมึงไปไหนมาแล้วลูกยายดวนว่างั้นเนาะเจาะมันก็เล่าให้ฟังว่าใครก็ไม่รู้พี่น้องนะมาพามันไปนะพาเดินไปไหนต้นไหนก็ไม่รู้นะครับนะมันว่าเป็นดงไม้ดงไร่ไปตรงไหนก็ไม่รู้นะสักพักเจาะมันบอกว่า ไม่ไปแล้วข้าไม่ไปก็แกแล้วนะข้าจะกลับบ้าน นะไอ้ผีไอ้คนที่พาไปก็บอกว่าอย่ากลับเลยนะพาไปตรงโน้นไปพาไปกินพาไปดูไปอยู่ดีๆอะไรก็มันก็สารพัดจะกล่อมมันเนาะเจาะมันก็บอกไม่เอาคิดถึงแม่จะกลับแล้วมันว่างั้นว่าแล้วก็กระชากหลุดวิ่งหนีกลับมาเลยแล้วก็มานอนร้องไห้ฮืออยู่ใต้ทะเลนั่นแหละนะครับนะง่อมยนต์เขาบอกว่าแน่ๆเขาเรียกว่าผีลักซ่อนนะมันเอาวิญญาณมึงไปนะแล้วก็บังตัวมึงไว้นะพวกกูพวกนี้ก็หากันไม่เห็นนี่มันต้องทำน้ำมนต์ว่างั้นนะทำน้ำมนต์ไปพรมก็หาเจอนะครับนะแล้วง่อมยนต์ก็เสกสายสิญจน์ผูกข้อไม้ข้อมือมัดข้อมือเด็กๆกันทุกคนนะครับแล้วก็สร้างความอบอุ่นมั่นใจกันขึ้นนะครับนะแล้วก็เลิกเล่นซ่อนหากันไปได้3 วัน <laughs> จากนั้นก็กลับมาเล่นกันใหม่จ้างมันก็ไม่กลัวนะครับนะทุกวันนี้อีเจาะนี่ก็นะ ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับนะนายลำดวนนางลำดวนก็ยังอยู่นะแต่ว่าง่อมยนต์นี่ไม่อยู่แล้วนะครับนะตายตั้งแต่ผมอยู่ม.2 นนนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้เรื่องผีก็ ว่าจะเล่าสัก 4-5 เรื่องนะ รีดรายการไปแล้วปรากฏว่าเล่าได้แค่2เรื่องนะครับนะหมดเวลาซะแล้วนะเล่ายาวเล่ามากเล่าไม้ก็เบื่อกันเปล่าๆสำหรับวันนี้โชคดีผีหลอกกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ